เมื่อวันที่ เจ็ดถึงสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นำทีมคณะผู้บริหาร สาม หน่วยงานประกอบด้วย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชน และจังหวัดอุดรธานี เดินทางเยือนนครดูไบ ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ตามคำเชิญของคณะกรรมการบริหารสมาคมพืชสวนระหว่างประเทศ ร่วมประชุมสมาคมพืชสวนโลก เพื่อพิจารณาข้อเสนอของประเทศไทยในการยื่นประมูลสิทธิการเป็นเจ้าภาพพืชสวนโลก โดยคณะกรรมการบริหารสมาคมพืชสวนระหว่างประเทศ ได้ประกาศผลการคัดเลือกอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ เมืองดูไบ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ให้ประเทศไทยได้สิทธิ์เป็นเจ้าภาพการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ระดับ บี ภายใต้แนวคิด วิถีชีวิตสายน้ำและพืชพันธุ์ ระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ รวม หนึ่งร้อยสามสิบสี่ วัน ณ จังหวัดอุดรธานี บนเนื้อที่ หนึ่งพันสามสิบ ไร่ นับเป็นความสำเร็จยิ่งใหญ่ของประเทศไทยอีกครั้ง ในการเป็นเจ้าภาพพืชสวนโลกเป็นครั้งที่สาม ในการเยือนนครดูไบครั้งนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ยังได้ร่วมเจรจากับ ดร.ธานีบินอาเมดอัลเซยูดี รัฐมนตรีด้านการค้าระหว่างประเทศแห่งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เพื่อขยายความร่วมมือด้านการส่งเสริมการค้าและการลงทุนสินค้าเกษตรและอาหาร และระบบรับรองมาตรฐานฮาลาลนอกจากนี้ยังได้เจรจาเพื่อรับรองให้กรมปศุสัตว์เป็นหน่วยงานหลักในการขึ้นทะเบียนรับรองโรงงานแปรรูปไก่ System Approach ในการส่งออกไปยังสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เพื่อความสะดวกและประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่าย พร้อมนี้ได้หารือบริษัท เอลิท อโกร ในรัฐอาบูดาบี ซึ่งเป็นฟาร์มที่ใช้นวัตกรรมระดับสูงเพื่อช่วยเพิ่มผลผลิต โดยทั้งสองฝ่ายยินดีที่จะร่วมมือและสนับสนุนองค์ความรู้และเทคโนโลยี เพื่อเพิ่มศักยภาพการผลิตตลอดห่วงโซ่ร่วมกัน ผลสำเร็จของการนำทีมเยือนนครดูไบของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะในครั้งนี้ แสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ถึงศักยภาพของประเทศไทยในความเป็นผู้นำด้านพืชสวนโลกประเทศหนึ่งในเอเชีย ไปสู่สายตาชาวโลก จนเป็นที่รู้จักและยอมรับในระดับสากล และยังเป็นการร่วมผลักดันส่งเสริมการค้าสินค้าเกษตรและความมั่นคงอาหาร ระหว่างไทยและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ให้แน่นแฟ้นมั่นคงและยั่งยืนร่วมกันต่อไป